อ้าวกลับหัว กลับข้างได้ไหมครับ จะไปทางนั้นโอเค ได้แล้ว นะฮะผม พูดด้วยข่าวของกวินกันหน่อยฮะวันนี้ กวินธรรมสัจจานันท์ตอนนี้ได้ย้ายไปเล่นที่ สโมสร คันซาโดเรซัปโปโรนะฮะซึ่งเป็นสโมสรที่อยู่ในเจลีกของญี่ปุ่นนะฮะเป็นสโมสรเดียวกันกับสโมสรของ เจชนาทิพย์นะฮะชนาทิพย์ก็เล่นอยู่ตรงนั้นนะฮะตอนนี้ กวินกำลังฝึกซ้อมอย่างหนักนะฮะเพื่อที่จะ ลงเป็นผู้เล่นตัวจริงหรือว่าเป็นผู้รักษา ประตูตัวจริงของทีมให้จงได้นะครับเพราะว่า ใน การย้ายทีมไปเล่นตรงนี้ก็จะมีผู้รักษาประตูอยู่หลายคนในสโมสรใช่ไหมครับตอนนี้กวินก็ต้อง ยึดมือหนึ่งให้ได้เพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสได้ลงเป็น ผู้รักษาประตูตัวจริงของทีมให้จงได้นะฮะ ซึ่ง เดี๋ยวนะฮะ ข่าวกวินตอนนี้ก็ ฝึกซ้อมอย่างหนักอยู่นะฮะ กับสโมสรคอนซาโดเรซัปโปโรนะฮะ สโมสรนี้จะอยู่ที่ เกาะฮอกไกโดนะฮะที่เมืองซัปโปโรนะฮะซึ่งเป็นเมืองเอกของ เกาะฮอกไกโดนะฮะของประเทศญี่ปุ่นนะฮะใน เจลีกหนึ่งนะฮะหรือว่าลีกสูงสุดของประเทศญี่ปุ่นนะครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกว่าฮอกไกโดอยู่ตรงไหนก็คืออยู่ตรงเหนือสุดของญี่ปุ่นนะฮะญี่ปุ่นจะเป็นแนวยาวขึ้นไปอย่างนี้นะฮะแนวยาวขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ ส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะอยู่ติดกับข้ามทะเลไปก็จะเป็นเกาหลีใต้แล้วนะฮะถ้าขึ้นไปข้างบนเนี่ยยาวขึ้นไปข้างบนอยู่บนสุดจะเป็นเกาะฮอกไกโดซึ่งเป็นเกาะที่อยู่บนสุดที่เป็นเกาะใหญ่เนาะ แล้วก็จะมีเมืองเมืองหนึ่งอยู่เป็นเมืองเอกของเกาะนี้ก็คือเมืองซัปโปโรนั่นเองก็คือทีมสโมสรของเมืองนี้ก็คือคอนซาโดเรซัปโปโรนะฮะ ก็ อยู่บนสุดมันก็ยาวเนาะญี่ปุ่นยาวแนวเรียวยาวขึ้นไปด้านบนอย่างเงี้ย ก็ถ้าข้ามทะเลไปก็เป็นประเทศรัสเซียนั่นแหละฮะตอนนี้กวินกำลัง ต่อสู้เพื่อฝึกซ้อมอย่างหนักนะฮะเพื่อให้ตัวเองได้มีโอกาสเป็น ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอยู่นะฮะ วันนี้เราก็เลย วันนี้ก็ เป็นวันแรกที่มานั่งถ่ายทอดสดนะฮะลงในช่องของ YouTube นะฮะ เป็นวันแรกหลังจากที่ ช่องนี้ได้มีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วว่าจะทำข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลไทย นะฮะแล้วก็ฟุตบอลนอกด้วยนะฮะแต่ว่าจะเน้น เรื่องของฟุตบอลไทยเป็นหลักนะฮะก็อาจจะมีฟุตบอลนอกบ้างนะฮะ ถ้าจะแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวไปกินไปเที่ยวอย่างเงี้ย ก็อาจจะแนะนำสถานที่ที่ว่าอยู่ใกล้สนามฟุตบอลว่าสมมติว่าเราไปนั่ง เราจะไปชมฟุตบอลที่เชียงใหม่อย่างเงี้ยเราอาจจะแนะนำว่าโอ้ข้างๆสนามฟุตบอลเชียงใหม่เนี่ย มีร้านอาหารที่ไหนบ้างมันไปน่าทานหรือว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวมีร้านข้าวซอยอะไรบางที่น่ากินอย่างเงี้ยหรือว่าจะเดินทางไปยังสนามฟุตบอลได้ยังไงอย่างเงี้ยพอดูบอลจบแล้วถ้าจะพักในเชียงใหม่ต้องไปพักที่ไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยหรือว่าเป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับฟุตบอลนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นการเดินทางทั่วๆไปก็จะเอาไว้อีกช่องหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้ผมก็ได้วาง คอนเซ็ปต์ไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะเอา วิดีโอต่างๆที่ถ่ายไว้ที่ยังไม่ได้ลงเนี่ยเอาไปลงไว้ในช่องนั้นแต่ตัวที่ลงไปแล้วที่อยู่ในช่องนี้ก็จะเก็บไว้อย่างนี้นะฮะไว้เป็นประวัติศาสตร์ของการ พัฒนา การถ่ายทำคลิปของผมนะเอาไว้ในช่องนี้นะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตเพียงแต่เท่านี้ก่อนนะฮะวันนี้ ประมาณบ่ายโมง บ่าย 2 โมงนะฮะตอนนี้ วันอาทิตย์ที่ 14 มิถุนายน 2563 เราอยู่ที่ป้ายหยุดรถไฟพระจอมเกล้านะฮะ ป้ายที่บอกว่าเขาไม่จอดตรงนี้นะเขาก็ เอาออกไปแล้วนะฮะนั่นแสดงว่ารถไฟก็หยุดตามปกติแล้วนะฮะตรงนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับแป๊บหนึ่งครับผมสวัสดีครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะฮะกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยนะฮะ โอเคครับ ไม่รู้ได้ไหม ได้อยู่ ได้ เยี่ยมครับ เพราะว่าอันนี้เป็นถ่ายทอดสดครั้งแรกหลังจากที่ช่องได้มีเป้าหมายอย่างชัดเจนว่า จะเอามาลงด้านนี้แล้วนะฮะ โอเคครับ หยุดก่อน กด X เนาะ